สวัสดีครับ วันนี้ช่างนนท์พามาดูราวสแตนเลสครับ เกรดสามศูนย์สี่หนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ เจ๊เจ๊เจ้าของบ้านครับ <laughs> ให้ได้โชว์ฝีมือหน่อยครับผม
สุดยอดค่ะ สวยงาม สวยงามเลิศเลย
อ่าส่งงาน
ค่ะ
อ่าตรงเดินขึ้นมาดูน้อง นี่ครับ หัวขุนสี่นิ้ว เสาสี่นิ้วสามหนาสามมิลครับ อันนี้สแตนเลสสามศูนย์สี่หนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผม อ่ะช่างตรงเดินขึ้นมาดูหน่อย มาพี่ขอกล้องหน่อยจ้ะ อ่ะ ชัดไหม นี่ครับ อันนี้จะมืดๆหน่อยนะครับ นี่ครับนะเดี๋ยวพามาเดิน top บนเป็นสามคูณนิ้วครึ่ง hairline นะครับ นี่ครับตัด hairline แล้วก็ลายลายเป็นเอ่อสแตนเลสเงา นี่ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ อืมจะแคบๆหน่อยนะครับ นี่ครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ สวยงาม นะครับขึ้นชั้นบน นะครับต้นไม้ตั้งพอดี <laughs> ต้นไม้ตั้งพอดีเขาเข้ามุมสวยเลยครับ นี่ครับ เข้ามุมนี่เสาเสาสี่นิ้วหนาสามมิลใส่หัวขุนสีทองครับ นี่ครับลายดัดสวยๆอ่ะช่างตรงเดินขึ้นมาเลยครับอุ้ย อ่า เป็นนี่ครับอะไรดูนี่ครับขัด hairline ลงน้ำยาเคลือบเรียบร้อย ครับ ครับสวยๆเลย นี่ครับ อันนี้มาเชื่อมต่อกับบันไดวนตัวนี้นะครับอันนี้บันไดวนก็มาทำไว้นะครับ บันไดวนสแตนเลส ใส่แผ่น กันลื่น ขึ้นไปดาดฟ้าครับนะครับ นี่สวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยเฮียเจ้าของบ้านอนุญาตให้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอครับ <laughs> เฮียเจ้าของบ้านนี่ครับ อาช่างตรงถือ โทรศัพท์ อ่ะ ครับ เห็นไหม ครับสนใจงานสแตนเลสยังไงสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง แปด หก ครับช่างนนท์ครับสวัสดีครับ